Happy Thai New Year Songkran Festival April 13 2025 สวัสดีค่ะทุกท่าน
Now,
I can probably
just remember if
นั่นรูปลุงจรค่ะ สมัยตอนที่แกทำงานอยู่ที่ The Salvation Army Brisbane City Temple Australia แกก็จะมานั่ง pray ถึง The Lord ตอนวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ เพราะแกเคยผูกพันอยู่กับ The Salvation Army Brisbane City Temple Australia.
The Christ of Calvary, the dearest name to me.
Jesus the Christ of Calvary สุภลักษณ์ก็สวดร้องเพลงไปด้วยกับลุงจรค่ะ Good morning, good evening, everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน เราก็กลับมาสู่เหตุการณ์ปกติในชีวิตประจำวันของสุภลักษณ์และลุงจรค่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวานก่อนค่ะ สุภลักษณ์จะจับคลิปวิดีโอลุงจรตอนที่เวลาแกทำงานค่ะ สังเกตดูนะคะว่าแกจะเริ่มที่จะถดถอย แล้วก็เริ่มที่จะมีสุขภาพที่เมื่อยล้าไปตามอายุไขค่ะ ตอนสมัยที่สุภาลักษณ์อยู่กับลุงจร 20 ปีที่แล้วลุงจรดูแข็งแรงค่ะ ยกอะไรก็คล่องแคล่วค่ะ มาปีนี้สังเกตได้ชัดเลยค่ะว่าแกเริ่มที่จะ decline ค่ะ เริ่มที่จะช้าลงค่ะ เพราะว่าแกเป็นโรคเบาหวานด้วยค่ะ แกจะบ่นอยู่ตลอดเวลาว่าแกกลัวที่จะเป็นเบาหวานขั้นที่ใช้อินซูลินฉีดที่ตรงท้องอะค่ะ แกกลัวตรงนั้นมากค่ะ แกก็พยายามที่จะอดอาหาร ก็สุภลักษณ์ก็ช่วยด้วยค่ะ สิ่งที่จะเอาชีวิตลุงจรไปก็คือ diabetic นี่แหละค่ะ diabetic number one ก็คือโรคเบาหวานนี่แหละค่ะ เป็นโรคที่top hit ที่สุด ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะทุกท่าน ถ้าเรามีมันไว้มันก็จะอยู่กับเราไปจนถึงวันสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลุงจรเขาก็เอาเครื่องตัดมาตัด และแกก็ชี้บอกว่าไปเอาหน้ากากกันมาให้ฉันหน่อย ก็เลยไปหยิบมาให้แกค่ะ นะคะ สุภลักษณ์จะอยู่ตลอดเวลาค่ะทุกท่านนะคะ เครื่องมือตัดเหล็กเราจะเรียกว่าลูกหมูภาษาช่างอะค่ะ เนี่ยค่ะเราจะมีความสุขในแต่วันแบบนี้ค่ะ สุภลักษณ์ก็พยายามที่จะใช้เวลาให้กับแก ให้มากที่สุดค่ะ เราไม่ทราบว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เราไม่คิดไม่ฝันจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะทุกท่าน ดังนั้นในแต่ละวันเนี่ยสุภลักษณ์จะ จับตามองพฤติกรรมของแกค่ะ เพราะว่าแก 78 ก็ว่าได้ค่ะนะคะทำอะไรเหงื่อไหลโชกเต็มตัวเลยค่ะ แต่แกก็ยังอยากจะทำงานค่ะ แกไม่อยากจะให้อะไรที่มัน ขวางหูขวางตาที่มันไม่เรียบร้อยอะค่ะ สุภลักษณ์บอกว่างานทุกอย่างเก็บไว้เราไม่สนใจได้ไหม เราสนใจสุขภาพร่างกาย แกก็บอกว่าก็สนใจอยู่ แต่ว่าต้องการอยากจะทำให้มันสำเร็จเรียบร้อยให้มันดูดีค่ะทุกท่าน นั่นคือนิสัยของลุงจรค่ะ เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้อง ทำอยู่ตลอดเราปฏิเสธไม่ได้ค่ะ และสมัยนี้คนงานที่จะมาทำงานช่วยเราก็ หายากค่ะ เพราะทุกคนก็ต้องมีงานอื่นต้องรับผิดชอบ เราก็ถ้าเราทำได้เราก็ทำค่ะ นะคะ เมื่อแกตัดเหล็กเรียบร้อยแล้ว แกก็จะเอาสีทาเพื่อที่จะกันสนิมค่ะ แล้วคลิปทุกคลิปทุกครั้งที่สุภลักษณ์ถ่ายทำแต่ละครั้งนะคะ จุดหมายก็คือต้องการที่จะบันทึกเหตุการณ์ตอนที่ลุงจรยังมีชีวิตอยู่ค่ะทุกท่าน หากว่าวันหนึ่งวันใดเราไม่ทราบในอนาคตอาจจะเกิดขึ้น ในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้ นะคะ สุภลักษณ์ก็ยังมีคลิปวิดีโอเพื่อที่จะ ไว้ชื่นชมหรือไว้ดูต่างหน้าแก อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้เมื่อวันนั้นมาถึง เราขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำงานแบบนี้แหละค่ะทุกท่าน บางคนก็ทำงานเพื่อสร้างรายได้มาเลี้ยงครอบครัว อย่างสุภลักษณ์และลุงจรนี่เป็นการออกกำลังกาย เพราะเราเป็นผู้สูงอายุค่ะ สุภลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ Thank you for watching. This is Happy New Year for Thai New Year. Thank you. Bye bye.